ตอนที่สามร้อยสิบหกชื่อตอนว่า มุ่งสู่ต้นไม้โลกตอนที่สาม อ่านั่นมันเมล็ดพันธุ์ของต้นไม้โลกทีโอดอร์จำได้ถึงความจริงนี้ทันทีมันเป็นเวลาหลายปีแล้วเอ็ดวินได้มาหาเขาหลังจากที่ช่วยชีวิตเอโลนาและมอบของขวัญจากเอลเฮมให้เขามันคือเมล็ดพันธุ์แห่งต้นไม้โลกที่มิตราได้กินเข้าไปสายตาของเขาจับจ้องไปบนหัวของมิตราโดยธรรมชาติแหล่งพลังชีวิตทั้งหมดใน Great Forest ต้นอ่อนของต้นไม้โลกกำลังเติบโตบนหัวเล็กๆของเธอหากต้นอ่อนนี้มาจากต้นไม้โลกมันก็ไม่ต้องสงสัยแล้วว่าทำไมมิตราจะมีพลังใน Great Forest ต้นไม้จากอิกดราซิล ในยุคโบราณกาลมันได้เชื่อมต่อกับสามมิติและมีอิทธิพลกับทั้งเก้ามิติ เมื่อเทียบกับความใหญ่โตของมันป่านี้ไม่มีอะไรไปมากกว่าวัชพืชแม้ว่ามันจะเป็นเพียงต้นอ่อนแต่ก็ไม่มีสิ่งใดในป่าที่สามารถขัดขืนมิตรา ผู้ที่หยิบยืมชื่อของอิกดราซิลได้ ทีโอข้าทำได้ดีไหมมิตราหันหัวมาหาทีโอดอร์หลังจากที่เปิดเส้นทางดวงตาของเธอส่องแสงราวกับโคมไฟขณะที่เธอคาดหวังถึงคำชมใบหน้าที่ไร้เดียงสาของเธอยังคงเหมือนเช่นเคยทีโอดอร์อดที่จะหัวเราะออกมาไม่ได้และลูบผมสีขาวของเธออยู่หลายครั้ง ใช่ทำได้ดีมากเฮ้ มิตราหัวเราะราวกับเธอจักจี้และเริ่มต้นคนที่ไม่รู้จักเธอคิดว่าเธอเป็นเด็กที่ออกมาเที่ยวเล่นไล่จับไล่จับมิตราร้องออกมาอย่างร่าเริงขณะที่เธอพุ่งตัวไปยังเส้นทางที่แหวกออกเธอต้องการเล่นไล่จับหรอทีโอดอร์วิ่งตามเธอด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนขณะที่ทั้งสามคนที่เหลือก็เดินตามไปด้วยท่าทางเบื่อหน่ายทั้งสี่คนได้เดินผ่านป่ารากต้นไม้มีความสูงถึงข้อเท้าขณะที่กิ่งไม้ฉีกผิวหนังทำให้เกิดบาดแผลได้เขามีประสบการณ์กับมันมาก่อนแต่มันก็ยังน่าทึ่งอยู่ดีครั้งนี้ผู้ที่ใช้พลังนี้คือมิตรา ทุกครั้งที่เธอก้าวเท้าพืชพันธุ์จะขยับตัวเมื่อเธอฮึมฮัมเพลงสายลมก็จะตอบรับราวกับว่ามันคือเสียงของดนตรีไม่มันไม่ใช่แค่นั้นนี่ทีโอดอร์เสริมการมองเห็นของเขาจิตวิญญาณธาตุที่ไร้ผู้ทำสัญญาได้มารวมตัวกันและเต้นร้องรอบๆตัวมิตาเลยมันเป็นภาพที่น่าอัศจรรย์และขณะที่โลกธรรมชาติได้ตอบรับความปรารถนาของมิตรา มันอาจจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้น แต่พลังที่ไหลเวียนใน Great Forest และเหล่าเอลที่บูชาอิกดาซิลได้ฟื้นคืนอำนาจเทพบางส่วนของมิตรา ผู้มีพระคุณ นั่นคือจิตวิญญาณธาตุโบราณ ทีโอดอร์อ่านอารมณ์ในน้ำเสียงของเอ็ดวินได้และมองย้อนกลับไป ใบหน้าของเขานั้นเต็มไปด้วยความเคารพ มันก็เหมือนกับความรู้สึกของอัศวินแห่งแอนดรัสที่มีต่อจักรพรรดิหรือเหล่าผู้ติดตามของไรรอน อารมณ์มันอัดแน่นอยู่ในน้ำเสียงของเอลฟ์ ใช่ นั่นถูกต้อง แต่ความรู้สึกนี้มันเป็นไปได้ยังไง คุณหมายถึงอะไร ทีโอดอร์ไม่ได้ยินคำตอบ มันคือแอลเลียมที่เป็นคนตอบกลับแทน ตอนนี้เราสามารถรู้สึกได้ถึงพลังของต้นไม้โลกจากเธอ ขนาดของพลังของมันยังด้อยกว่าจิตวิญญาณธาตุชั้นสูง แต่ความบริสุทธิ์มันลึกซึ้งยิ่งกว่า ข้าอยากจะก้มหัวลงต่อหน้าเธอและมอบคำขอบคุณ มันมากไปไหม สองผู้พิทักษ์พยักหน้าและท้ายที่สุดแล้วทีโอดอร์ก็ตระหนักถึงสถานการณ์ ผู้พิทักษ์ของเอลไม่อาจจะปิดซ่อนความเคารพของพวกเขาได้ และต้องการหมอบลงกับพื้นอย่างนั้นหรอ พวกเขาแทบจะไม่อาจต้านทานมันด้วยพลังระดับผู้ก้าวข้าม งั้นมันก็ไม่น่าแปลกใจหากเอลตนอื่นๆจะก้มกราบและสรรเสริญทันที เมื่อพวกเขาเห็นมิตรา ฉันควรจะคิดเกี่ยวกับการวางมาตรการบางอย่างไหม การฟื้นคืนอำนาจเทพของมิตราไม่ใช่ปัญหา มันคือสภาพแวดล้อมที่เป็นปัญหา รากฐานของพลังของเธอจะขึ้นอยู่กับต้นไม้โลก และความศรัทธาของเหล่าเอลที่มีต่อเธอ หากเป็นอย่างนั้นผู้ทำสัญญาของมิตราเอง ก็ไม่อาจจะหลบหนีจากดินแดนนี้ได้ มันจำต้องทำสิ่งหนึ่งให้เสร็จเพื่อหลีกเลี่ยงมัน ทีโอดอร์กังวลเกี่ยวกับมันเมื่อเขาเห็นท่าทางของเวโรนิกา เวโรนิกาหืม เวโรนิกาสัมผัสได้ถึงคำถามของเขาและมองลงไปยังข้อมือซ้ายของเธอ เธอกำลังสวมกำไลข้อมือที่มีตัวอักษรแปลกๆสลักบนมัน เธออารมณ์ไม่ดีเพราะเครื่องประดับหรอ อย่างไรก็ตาม ความคิดนั้นก็หายไปในทันที มันเป็นเพราะดวงตาทีโอดอร์สามารถมองเห็นทะลุได้ถึงคุณสมบัติของกำไลทันที กำไลผนึกเวท เวโรนิก้าพยักหน้าและอธิบาย มันระงับพลังเวทที่รั่วไหลออกจากร่างกายฉัน ฉันอารมณ์ไม่ดีเลย เพราะว่าฉันกำลังสวมมันอยู่ ขอโทษที่ทำให้เธอรู้สึกรำคาญนะ ทำไมเธอจึงสวมกำไลนี้ล่ะ จอมเวทต้องสะท้อนพลังมานาด้านนอกร่างกายและวงกลมภายในร่าง เพื่อสำแดงพลัง การสวมกำไลนี้ก็เหมือนกับการผูกมัดมือเท้าเอาไว้ แน่นอน เธอไม่ได้ไร้การป้องกันเพราะเธอมีความสามารถทางร่างกายที่น่ากลัว แต่เธอก็ยังอ่อนแอกว่าปกติมาก ไม่มีเหตุผลสำหรับเธอที่ต้องสวมกำไลนี้ หากปราศจากมันพลังเวทของฉันจะเผาป่าน่ะ ทีโอดอร์ก็เข้าใจคำอธิบายได้ในทันที มันทำให้เขานึกถึงสิ่งที่เอ็ดวินเคยกล่าวเมื่อตอนที่เขาไปยังเมลเทอร์ในฐานะทูต เขากล่าวว่าต้นไม้โลกได้ถูกเผาก็เพราะเธอ บางทีมันอาจจะเป็นปัญหาทางสายเลือดฉัน ฉันได้ยินมาว่ามังกรแดงมักจะอาศัยอยู่ในเขตภูเขาไฟ และมีอิทธิพลอย่างมากต่อโลกธรรมชาติ งั้นการอยู่ใน Great Forest ก็ อืม ฉันควรจะใส่มันจนกว่าการต่อสู้จะเริ่มขึ้น ฉันจะเข้าไปในบ้านของคนอื่น และก็กลายเป็นผู้วางเพลิงได้ยังไง มันจะไม่เป็นไรเมื่อฉันสวมมันอยู่ เธอพูดอย่างไม่ใส่ใจ แต่ทว่าทีโอดอร์คือจอมเวทเช่นเดียวกันกับเธอ และรู้สึกว่ามันน่าหงุดหงิดมากแค่ไหน เธอได้ตัดการเชื่อมต่อพลังเวทของเธอ และมันจะทำให้ความรู้สึกไม่ต่างกับคนที่ถูกทำลายมือและเท้า แม้ว่าเธอจะอยู่ในสภาพนี้ไปเพียงหนึ่งหรือสองชั่วโมง เขาก็รู้ได้ว่าเธอกำลังอดกลั้น ทีโอดอร์ชื่นชมเธอ และอดที่จะพึมพำไม่ได้ พวกมันเป็นคำพูดที่ไม่มีเจตนาอะไรแอบแฝง ฉันหวังว่าเราจะไปถึงที่นั่นได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทันทีที่พวกเรามาถึง เราจะวางวงเวทรอบตัวเธอ ใช่ มิตราผู้กำลังเดินนำหน้าได้ยินคำพูดของทีโอดอร์และหันมาหาเขา ทีโอต้องการไปถึงเร็วกว่านี้หรอ หืม อ่า ใช่ ยิ่งเร็วมากเท่าไหร่ยิ่งดี เข้าใจแล้วทีโอ เชื่อในตัวมิตราได้เลย เออเออ มิตรายิ้มอย่างสดใสและยกเสียงของเธอขึ้น เสียงของเธอดูอ่อนนุ่ม ราวกับลูกแก้วที่กลิ้งไปบนถาด สั้นลง ฮู้ หนึ่งชั่วโมงต่อมา ในระหว่างการมาเยือนครั้งก่อน การเดินทางมันต้องใช้เวลาเพียงครึ่งวันด้วยความช่วยเหลือของแอโรนาและออตา มันจะใช้เวลาสามวัน เมื่อเดินทางแบบปกติ และหนึ่งวันเมื่อบินเหนือต้นไม้ แต่มิตรากลับย่นเวลาให้เหลือเพียงหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้กลุ่มของทีโอดอร์ได้ถูกย้ายไปอยู่ใจกลางเอลเฮม ในวิธีที่จอมเวทขั้นแปดทั้งสองยังไม่อาจจะเข้าใจได้ เจ้ามาถึงที่นี่เร็วนักทีโอดอร์ ลูเมียมาพบพวกเขา และไม่อาจจะปิดซ่อนใบหน้าที่งงงวยของเธอได้ ความประหลาดใจของเธอยิ่งมากขึ้นเพราะเธอได้เฝ้าดูตำแหน่งของทั้งสี่คนตลอดผ่านราตาโทส พวกเขาเคลื่อนย้ายผ่านระยะหลายกิโลเมตรต่อหนึ่งนาที บางครั้งจะกระโดดจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง ไม่เหมือนกับออต้า วิธีนี้มันข้องเกี่ยวกับการแทรกแซงมิติโดยตรง teleport หรอ ไม่สิ หรือว่ามันจะเป็นการบิดเบือนช่องว่าง ข้าคิดว่ามันไม่มีใครสามารถใช้เวทมิติรอบต้นไม้โลกได้สิ สาเหตุของเรื่องนี้ มิตราก็ได้ถูกเรียกตัวกลับไปแล้ว มันก็เพื่อไม่ให้เหล่าเอลฟ์คุกเข่าต่อหน้าเธอ อย่างไรก็ตามผลลัพธ์นี้กลับทำให้ลูเมียรู้สึกสับสน มันพลังรอบต้นไม้โลกหนาแน่นอย่างมาก มันเป็นตัวตนที่เหนือล้ำ แต่ในท้ายที่สุดต้นไม้โลกก็เป็นแค่สิ่งมีชีวิตเท่านั้น ภูมิคุ้มกันในร่างของมันก็เหมือนกับสิ่งมีชีวิตอื่น ดังนั้นมันจึงไม่แปลกหากมันจะเคลื่อนไหวตามความต้องการของมิตรา เนื่องจากมิตราได้รับการยอมรับไว้เป็นส่วนหนึ่งของร่างมัน ลูเมียซึ่งไม่รู้เกี่ยวกับตัวตนของมิตรา แล้วก็สับสน แต่ในไม่ช้าเธอก็เปิดปากขึ้น โปรดตามเรามา มันยังไม่พร้อมดี แต่เราได้เตรียมห้องไว้แล้วสำหรับทีโอดอร์และทุกคน เอ่อ ขอบคุณครับ นอกจากนี้ผู้พิทักษ์เอ็ดวินและผู้พิทักษ์เอลเลียม ทั้งคู่ต่างก็ลงแรงไปมาก ทันทีที่พิธีเขียวขจีจบลง เราจะเริ่มกระบวนการรักษาทั้งคู่ ขอบคุณในความเมตตา เอลทั้งสองที่มาพร้อมกับพวกเขาแยกทางกันตรงนี้ ทีโอดอร์ถ่ายทอดความรู้สึกจากใจจริงให้ทั้งคู่ พวกคุณทั้งสองสามารถมาหาผมได้ตลอดเวลา เมลเทอร์และผมทีโอดอร์จะไม่มีวันลืมความดีของพวกคุณ มันเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ร่วมเดินทางกับท่าน เราจะมาพบท่านในวันพรุ่งนี้ ผู้มีพระคุณ เอ็ดวิน และเอลเลียม สองผู้พิทักษ์ได้เดินจากไปอย่างกล้าหาญ โดยไม่ได้กังวลถึงผลกระทบจากอาการบาดเจ็บเลย พวกเขาจะหายดีในครั้งหน้าที่พบกันไหม ทีโอดอร์มองไปข้างหน้าขณะที่เขาเดินตามหลังลูเมียไปพร้อมกับเวโรนิก้า การเดินของลูเมียค่อนข้างช้า มันราวกับท่าทางผู้ที่ไม่คุ้นเคยกับป่านี้ และทันใดนั้นทีโอดอร์ก็มีคำถาม ลูเมีย หืม พิธีเขียวขจีคืออะไร หากมันเป็นความลับก็ไม่จำเป็นต้องบอกผม ลูเมียส่ายหัวเธอด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน ไม่ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร บางครั้งต้นไม้โลกจะผลัดใบ เมื่อมาถึงจุดสิ้นสุดของชีวิต สิ่งนี้ก็จะถูกเก็บเอาไว้แล้วก็นำมาใช้เป็นปุ๋ยสำหรับป่าอย่างไรก็ตามขนาดของมันก็ใหญ่เสียจนทั้งสองคนต้องออกไปเก็บมันหรอ สองเอลชั้นสูง เอ่อ บางทีนะ ใช่แล้ว ก็มันก็เป็นตามที่เจ้าคิดนั่นแหละ เอโดนาและเอลิซาไม่ได้อยู่ด้วยตอนที่เขาเชื่อมต่อกับราตาโทส มีเอลชั้นสูงเพียงตนเดียวที่ทีโอดอร์ยังไม่ได้พบ แต่ก็ไม่มีใครจะคิดถึงคนที่ตัวเองไม่รู้จักอยู่แล้ว พวกเขาก็คุยกันสักพักก่อนที่ลูเมียจะยกหัวเรื่องขึ้นมาก่อน ทีโอดอร์ เราขอถามได้ไหมว่าเจ้ามาที่นี่ทำไม เธอเหลือบมองเวโรนิก้าแล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงต่ำ มันต้องเป็นเรื่องสำคัญหากเจ้ามากับเธอ <sighs> มันก็เป็นตามที่คุณกล่าว การดำรงอยู่ของเวโรนิก้าถือเป็นภัยคุกคามต่อต้นไม้โลก ทีโอดอร์จะไม่มากับเธอหากพลังของเธอไม่ใช่สิ่งที่จำเป็น ทีโอดอร์ยืนยันคำพูดของลูเมียและหยิบเลือกคำพูดของเขาอย่างระมัดระวัง เขาควรจะเริ่มต้นตั้งแต่ตอนไหน มังกรปีศาจนิดฮอกที่จ้องทำลายดินแดนแห่งนี้ หรือวอลล็อกขั้นเก้าที่ฟื้นคืนชีพและมุ่งเป้ามายังต้นไม้โลก ทุกเรื่องล้วนไม่ใช่เรื่องธรรมดาทั่วไป ดังนั้นเขาจึงคิดว่าเขาไม่ควรจะพูดถึงมันขณะที่พวกเขากำลังเดินอยู่ ขณะนั้นเอง สวัสดี จู่ๆใครบางคนก็ปรากฏตัวต่อหน้าลูเมีย ทีโอดอร์และเวโรนิก้า สองจอมเวทก้าวถอยหลังไปทันทีและเวโรนิก้าก็เริ่มขยับนิ้วไปบนกำไลข้อมือเธอ เอลฟ์เหรอ คนที่ปรากฏตรงหน้ามีผมสีดำดวงตาสีทองและสวมชุดขนสัตว์สีขาวเธอสวยมากและมันแตกต่างจากความงดงามแห่งผืนดินของเอลฟ์ เธอกำลังจ้องมองเขาอยู่ เธอสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรและมีน้ำหนักที่ไม่แน่นอน การกระจายศูนย์กลางแรงโน้มถ่วงและท่าทีการยืนของเธอ แสดงเห็นว่าเธอผ่านการฝึกฝนมาอย่างดี ทีโอดอร์ประเมินว่าเธอจะต้องอยู่ในระดับเดียวกันกับเอ็ดวินและก็เอลเลียมเป็นอย่างน้อย จนเขาอดที่จะกังวลไม่ได้ เอ่อ เดี๋ยวก่อน ลูเมียเข้ามาแทรกกลางระหว่างพวกเขา เอ่อ ทีโอดอร์ นี่คือครั้งแรกที่เจ้าพบเธอ เธอคือนักเต้นลำดับที่สาม ผู้ใช้อาคมแห่งเผ่าต้นสนแห้ง ข้าไททาเนีย ไททาเนีย พูดชื่อของเธอด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง และยืนอยู่ตรงหน้าทีโอดอร์โดยไม่ลังเล เจ้าคือผู้ทำสัญญากับจิตวิญญาณธาตุโบราณเหรอ ถูกต้อง คิ้วของทีโอดอร์ขมวดเป็นปมเมื่อเห็นท่าทางที่ไม่เป็นมิตรของเอลฟ์ชั้นสูง เวโรนิก้าเองก็ไม่พอใจ ตัดสินโดยอุณหภูมิรอบตัวเธอ ในอัตรานี้การต่อสู้จะเกิดขึ้นก่อนที่พวกเขาจะได้คุยกัน ไททาเนียเมินเฉยแรงกดดันที่รุนแรงและมองมายังทีโอดอร์ด้วยดวงตาแปลกๆ เราเห็น หากเจ้าเป็นเช่นนั้น เจ้าคือคนที่อาจารย์ของเราได้เลือก อาจารย์ ไททาเนียพยักหน้าแทนการตอบด้วยใบหน้าที่ไร้อารมณ์ เราจะแนะนำตัวอีกครั้ง เราคือศิษย์ของจอมปราชญ์ไมดัลเฮอร์แซม ผู้สืบทอดจิตวิญญาณธาตุโบราณ เจรอส จากนั้นเธอก็พูดสรุปการแนะนำตัวอันน่าตกใจของเธอ เราไททาเนียเฮอร์แซม ได้รอเจ้าอยู่นานแล้ว ตอนที่ สามร้อยสิบเจ็ด ชื่อตอนว่า มุ่งสู่ต้นไม้โลกตอนที่สี่ ทีโอดอร์ถามด้วยท่าทางประหลาดใจ คุณคือศิษย์ของไมดอลเหรอ เขาไม่คิดว่าจะได้ยินชื่อนี้ที่นี่ จอมปราชญ์ที่เต็มไปด้วยความลึกลับมากมาย เขาเป็นทั้งจอมเวทและผู้ใช้ธาตุ ไมดอลเป็นบุคคลลึกลับ ความสำเร็จของเขาถูกบันทึกเอาไว้ในหอคอยเวทมนต์ แต่มันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับความสัมพันธ์ส่วนตัว มันเป็นที่น่าสงสัยว่าเขาแม้กระทั่งรู้จักความตระกะ และตอนนี้เขากลับมีลูกศิษย์ที่เป็นเอลฟ์ชั้นสูง นอกจากนี้เขายังทิ้งจิตวิญญาณธาตุโบราณอีกตนเอาไว้ หากมันถูกเรียกว่าเจรอส งั้นตัวตนของมันก็คือเซเฟอร์ เอลโลนาเคยแสดงภาพลวงตาให้ฉันดูอยู่ครั้งหนึ่ง เซเฟอร์ เทพแห่งสายลมตะวันตก เทพผู้ที่ตัดผ่านรอบโลกวัตถุได้สี่รอบภายในหนึ่งวัน และก่อให้เกิดพายุเพียงทอดถอนหายใจ แม้ว่าพลังในช่วงยุคเวลานั้นจะไม่อาจจะฟื้นคืนได้ แต่เขาก็ยังคงสงสัยในตัวตนของไมดอลอยู่ดี ทีโอดอร์นึกถึงภาพของเจรอสที่เอโลนาแสดงให้เขาเห็น เขารูปมงกุฎและร่างที่รอบล้อมด้วยเกราะ รูปร่างของมันทำให้เขานึกถึงยักษ์ในยุคโบราณกาล ผมเลี่ยนมาว่า เอลฟ์ไม่อาจจะเป็นจอมเวทได้ หรือว่าเอลฟ์ชั้นสูงนั้นแตกต่างออกไป ไม่มีทาง ไทเทเนีย ตอบด้วยใบหน้าไร้อารมณ์ พวกเราไม่อาจจะแทรกแซงกระแสธรรมชาติที่ขัดกับความเป็นจริงได้ พวกเราคือสายพันธุ์ที่ไม่อาจเรียนรู้เวทมนต์ มีเพียงสิ่งเดียวที่ข้าเรียนรู้จากเขาคือ ภูมิปัญญาของธรรมชาติ ความเป็นจริงของธาตุ มนุษย์กลับสอนเอลฟ์ชั้นสูงถึงธาตุ ไม่ใช่ว่าเจ้าเองก็คาดเดามันได้หลังจากพบอาจารย์ข้าหรอ เขาเป็นที่รู้จักกันในฐานะมนุษย์ แต่เขาก็ไม่ใช่มนุษย์ ทีโอดอร์ตกอยู่ในความเงียบ การคาดเดามันแตกต่างจากการได้ยินโดยตรง จอมปราชญ์ไมดอล เฮอร์แซม ไม่ใช่มนุษย์ มันไม่ใช่การพูดเกินจริงเลยที่จะบอกว่าเขาคือบิดาแห่งเวทมนต์ของมวลมนุษย์ และเขายังได้ก่อตั้งระบบของจิตวิญญาณธาตุขึ้น เขาเป็นใครกัน เขาได้สร้างพันธสัญญาระหว่างฉันกับมิตรา และตอนนี้เขากลับมอบจิตวิญญาณธาตุโบราณให้เอลชั้นสูง ทีโอดอร์คิดย้อนกลับไปเมื่อเขาพบกับไมรอลที่น้ำพุแห่งปัญญาบนต้นไม้โลก เขานึกถึงคำพูดพูดหนึ่งจากไมรอลเศษเสี้ยวความทรงจำได้เพรียกร้องหาข้าช่างหวัดรูสิจิง <laughs> ยกโทษให้ข้าด้วยข้าเล็งเห็นถึงการมาเยือนของเจ้าแต่ข้าไม่อาจเคลื่อนไหวได้ในครั้งนี้ข้าถูกบังคับให้ต้องทักทายเจ้าและผู้ทำสัญญากับเจ้าด้วยวิธีนี้การให้อภัยแม้ว่าเขาจะอยู่มาเนิ่นนานและเป็นผู้หลุดพ้นเขาก็ยังอ้างอิงถึงมันครั้งนี้มันหมายความว่าเขารู้ถึงสถานการณ์ดีการมองอนาคตความสามารถของไมดอลไปไกลเกินกว่าผู้นำ White Tower Heathcliff มันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับไมดอลที่จะสังเกตเห็นอนาคตที่ห่างไกลเกินกว่าศตวรรษ เช่นนั้น มีเงื่อนงำน้อยเกินไปทั้งหมดที่เขาคาดเดาได้ก็คือไมดอลได้ทิ้งการเตรียมการบางอย่างเอาไว้ด้วยเจตนาที่ไม่แน่ชัดเพื่อที่จะทราบถึงข้อมูลนี้เพิ่มเติมมันจำต้องฟังคำพูดของเอลชั้นสูงไททาเนียผู้ที่อ้างตัวว่าเป็นศิษย์ของไมดอลคุณบอกว่าคุณกำลังรอผมอยู่ทีโอดอร์ถามส่งผลให้ไททาเนียส่ายหัวข้าไม่มีอะไรจะพูดและต้องการให้เจ้าตามข้ามาแต่เรื่องของเจ้าดูจะเร่งด่วนกว่ามันเกี่ยวข้องกับพลังแห่งความตายที่มาจากตะวันตกเฉียงใต้ไหมคุณรู้ได้ยังไงเจ้าไม่รู้วิธีมองดูเช่นอาจารย์ค่ะแต่มันก็ไม่ยากที่จะอ่านความมืดไททาเนียเป็นตัวตนที่ลึกลับเฉกเช่นอาจารย์ของเธอไมดอลลูเมียชะงักนิ่งกับคำพูดที่เธอไม่อาจจะเข้าใจ เฮ้ ในขณะนั้นเองเวโรนิก้าก็อดที่จะก้าวไปข้างหน้าไม่ได้ทำไมเธอจึงออกมาที่นี่และพูดอะไรเช่นนั้นกันเธอสนุกกับการแสร้งทำเป็นรู้ทุกสิ่งอย่างนั้นหรอเธอคิดว่ามันดีแล้วหรอที่จะปฏิบัติกับทีโอเช่นนี้ หืม กำไลรอบมือซ้ายของเวโรนิก้าสั่นพลังเวทของเวโรนิก้าไม่ใช่สิ่งที่จะถูกกักได้ด้วยอุปกรณ์เวทเพียงชิ้นเดียวความทนทานของกำไลกำลังลดลงอย่างรวดเร็วเมื่อเธอปลดปล่อยอารมณ์ของตัวเอง อ๋อ มังกรที่ครั้งหนึ่งเคยเผาต้นไม้ของเราไม่ใช่ว่าเจ้าควรจะสุภาพมากขึ้นเมื่อมาเยือนในครั้งนี้หรอว่าไงนะฉันควรจะพูดมันตรงๆดีไหมอย่าเอลขี้ขลาด ว่าไงนะไททาเนียตอบสนองกับคำว่าขี้ขลาดทันทีไม่ใช่ว่าเธอเป็นเอลที่เอาแต่หลบซ่อนในเหตุการณ์ครั้งก่อนหรอทุกสิ่งมันจะง่ายเมื่อเธอสามารถเห็นอนาคตได้เธอกลับหนีไปเพราะเธอรู้ว่าคนอื่นจะเป็นคนแก้ปัญหา เจ้าเสียงของฟันที่บดขยี้กันสามารถได้ยินจากปากของไททาเนียมันเป็นหลักฐานที่แสดงเห็นว่าคำพูดของเวโรนิก้าได้กระทบเข้ากับความรู้สึกของเธอโดยตรงไททาเนียกัดฟันแน่นและคิดที่จะตอบกลับ เอ่อทุกคนไปคุยกันข้างในเถอะดีไหม ก่อนที่บรรยากาศจะเลวร้ายไปมากกว่านี้ ลูเมียก็ได้กล่าวแทรก และพยายามที่จะยุติสถานการณ์นี้ลง หากพลังเวทของเวโรนิก้าเล็ดรอดออกมา มันจะก่อให้เกิดความเสียหายรอบตัวเธอ เวโรนิก้าและไททาเนียไม่อาจจะปฏิเสธการไกล่เกลี่ยนี้ได้ ฮะ รายล้อมด้วยความตึงเครียด สองเอลชั้นสูงและสองจอมเวทก็เดินเร็วขึ้น โชคดีที่การโต้เถียงครั้งที่สองไม่ได้เกิดขึ้น ไททาเนียหยุดคิดเกี่ยวกับไมดอลและนิ่งเงียบขณะที่พวกเขามุ่งหน้าไปยังกระท่อมที่ทีโอดอร์เคยมาเยือนหลายครั้งในอดีต หลังจากที่ทักทายเอลชั้นสูงทั้งสี่แล้ว สองจอมเวทก็ได้ตัดข้ามการพูดเล่นออกไปจนหมด เช่นเดียวกันกับลูเมีย พวกเขาตระหนักดีว่าการมาเยือนของทีโอดอร์จะต้องไม่ใช่เรื่องดี เพราะเวโรนิก้าที่พ่วงติดมาด้วย มันเป็นเรื่องเล่าที่ยาว ทีโอดอร์พูดเกี่ยวกับสงครามในตอนเหนือ การฟื้นคืนชีพของวอร์ล็อกขั้นเก้าเจเรม อาณาจักรไลรอนที่ถูกทำลายและเป้าหมายของนิทฮอกสามชั่วโมงก็ได้พัดผ่านไปอย่างรวดเร็ว วอร์ล็อกตนนั้นกำลังมุ่งเป้ามายังต้นไม้โลก มันฟังดูราวกับบางสิ่งจากหนังสือเทพนิยายสำหรับเด็ก แต่ข้าไม่ต้องการที่จะเผชิญกับมันโดยตรง ดาร์กเอลอลูกาดเปิดริมฝีปากสีม่วงอันโดดเด่นของเขาและพูดด้วยความไม่พอใจ เขาไม่ได้แสดงความเสียใจใดๆเกี่ยวกับข้อมูลที่ทีโอนำมา ทีโอดอร์รู้เกี่ยวกับตัวตนของเรวาทินก่อนที่ทุกคนจะรู้และไม่มีใครสงสัยในตัวทีโอดอร์ เขาเป็นคนที่จริงใจ คนที่ได้รับการเชิญให้ใช้ราชโทส การรับรู้ถึงตัวตนของพลังของพวกเรา และยังคงต้องการที่จะบุกรุก มันหมายความว่าเขาสามารถเอาชนะเราได้ พวกเราจะต้องเตรียมตัวให้ดี ข้าไม่คิดเลยว่าจะได้ยินชื่อของนิดฮอกในยุคนี้ ไททาเนียไม่ได้พูดอะไร แต่อีกสามคนกลับกล่าวถึงมาตรการโดยเร็ว พวกเขาพูดถึงพลังของเอลเฮมในปัจจุบันโดยที่ไม่ลังเล ทีโอดอร์อดที่จะเป็นกังวลไม่ได้ ทำไม อืม มีอะไรหรอ อลูกาถามเอลชั้นสูงทั้งสี่ที่จ้องมองเขา ทำไมพวกคุณจึงไม่ตำหนิผม ในที่สุดผมก็คือคนที่ชุบชีวิตเจเรมขึ้นมา หากมันไม่ใช่เพราะผม ต้นไม้โลกก็จะไม่ตกอยู่ในอันตราย ทำไม พวกเขาทั้งสี่สบตากันและหัวเราะ น่าเบื่อเสียจริง เจ้าคิดเช่นนั้นงั้นหรอทีโอดอร์ อะไร อย่าลืมเสียว่าเจ้าคือคนที่พุ่งโผล่เข้าไปในเปลวไฟเพื่อเรา เอลอย่างเราจะไม่มีวันลืมบุญคุณ และมิตรภาพไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ควรจะมีการแลกเปลี่ยนหรือกล่าวโทษกัน ลูเมียพูดอย่างชัดเจน มาผ่านความทุกข์ยากนี้ไปด้วยกันอีกครั้งเถอะทีโอดอร์ อืม ทีโอดอร์พยักหน้าด้วยหัวใจที่เจ็บปวดและเรื่องราวก็เริ่มไหลออกจากปากเร็วขึ้น มันเป็นเพราะนายอาเอลสาวสวยที่ไม่หลงเหลือความง่วงนอนอีกต่อไป นายอาผู้นำของเอลเป็นคนที่มีภูมิปัญญามากที่สุดในหมู่พวกเขา และเธอก็ได้ร้องถามทีโอดอร์ถึงสิ่งหนึ่ง คำทำนายที่เจ้าได้ยินมาบอกเราที เอ่อ คำทำนาย ไม่มีอะไรต้องปิดซ่อน นายอาฟังคำทำนายทั้งห้าที่พูดโดยฮิตคลิปและเปิดปากของเธอขึ้นอย่างระมัดระวัง เราได้ยินว่านกยักษ์ก็คือฮารัสเวลเกอร์ สิ่งมีชีวิตที่ยึดถือหลักการเพียงสิ่งเดียวในชีวิต มันคือการต่อต้านมังกรปีศาจ นกผู้นำพาไต้ฝุ่น บันทึกของเผ่าเราได้แสดงให้เห็นว่าทั้งคู่มักจะกระทบกระทั่งกันเสมอ ฮารัสเวลเกอร์คือนกศักดิ์สิทธิ์ มันเป็นเรื่องเก่าแก่ที่สืบทอดกันมาจนถึงทุกวันนี้ หากมันถูกทำนายเอาไว้ พวกเราควรจะเรียกนกศักดิ์สิทธิ์ตนนี้ออกมา ดวงตาของทีโอดอร์เบิกกว้างให้กับคำพูดของอลูกาด มันเป็นไปได้งั้นหรอ มันเป็นไปได้ ไม่เหมือนกับคำตอบเชิงบวก สีหน้าของเขาไม่ได้ดีตาม จากนั้นอลูกาดก็เปิดเผยเหตุผลทันที ปัญหาก็คือ พิธีจำเป็นต้องใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งเดือน นอกจากนี้มันยังต้องใช้เอลฟ์ชั้นสูงถึงสี่ตน เพื่อป้องกันการกระทำของเรา แอโลนาและไททาเนียยังเด็กสำหรับเอลฟ์ชั้นสูง และนั่นก็ทำให้ยากที่จะสร้างการป้องกันรอบพวกเธอ ผมสามารถทำมันได้ ข้าไม่ได้บอกว่าเจ้าไม่สามารถไททาเนีย เจ้าอยู่ในเกรทฟอเรสต์มานาน การล่าและสงครามมันต่างกัน พวกเราต้องการคนที่มีประสบการณ์ในการนำ ดวงตาของไททาเนียหรี่แคบลงขณะที่เธอพูดขัดอลูกาดและประกาศด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว ข้าขอสาบานในนามของรากไม้ โปรดปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้า สำหรับเอลฟ์รากไม้คือบ้านของพวกเขาและเผ่าพันธุ์ การสัตย์สาบานมันหนักยิ่งกว่าการสาบานด้วยชีวิตของพวกเขา นอกจากนี้ ไททาเนียยังเป็นถึงเอลฟ์ชั้นสูงและรากของเธอก็คือต้นไม้โลก อิกดาซิล ต้นไม้ผู้ให้กำเนิด ไม่ได้ปฏิเสธคำมั่นของไททาเนีย และความมุ่งมั่นของเธอก็ไม่อาจจะโต้แย้งได้ อลูกาดยกมือทั้งสองข้างขึ้นและยอมรับ ข้าเข้าใจแล้ว ข้าจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้า ข้าจะส่งต่อมันให้กับคนทั้งสองที่ไม่ได้อยู่ที่นี่ เอโลนาและผู้พิทักษ์คนอื่น อย่าลืมที่จะฟังพวกเขาเสียล่ะ แน่นอน หลังจากบรรลุในสิ่งที่เธอต้องการ ไททาเนียก็มองมายังทีโอดอร์และเวโรนิก้าทันที มีบางสิ่งที่เจ้าจำต้องแก้ไขก่อน ฮึ เวโรนิก้าตกตะลึงที่จู่ๆก็ถูกชี้นิ้วใส่